มีดพับBERETTA รุ่น X23 เป็นมีดพับขนาดกลาง ตัวใบมีดวัสดุ 5Cr15mov ตัวใบจะเป็นทรง drop point สันใบด้านบนจะเป็นตัว HOOK ตะขอสำหรับตัดเชือกหรือ belt โคนใบด้านบนจะมีหมุด thumb stud ทั้งสองด้านสำหรับใช้ในการเปิดไว เหมาะสำหรับคนถนัดทั้งซ้ายและขวา ส่วนระบบล็อกจะเป็นระบบ Liner Lock ตัวโคนใบด้านบนจะเป็นตัว flipper ใช้สำหรับเปิดไวเช่นเดียวกัน ตัวประกับจะเป็นด้าม G10 แท้ โครงจะเป็น Stainless Steel คลิปเหน็บสามารถสลับได้ทั้งซ้ายและขวา มีห่วงร้อยเชือกและตัวทุบกระจกด้านท้ายมีดสำหรับทุบกระจกในยามฉุกเฉิน ความหนาของใบมีดอยู่ที่ 25 มิลลิเมตร ความยาวอยู่ที่ 9 cm ประกับยาวทั้งหมด 11 cm ยาวรวมทั้งหมด 20 cm น้ำหนัก 139 กรัมครับ